สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกๆคน เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องใหม่กันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง เรียนรู้เรื่องดินค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เลยค่ะ นักเรียนคิดว่าดินเกิดขึ้นจากอะไรคะ เรามาช่วยกันหาคำตอบกันนะคะ ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญมากๆ และมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ ถ้านักเรียนลองสังเกตรอบตัวเรา เราจะพบว่าดินในแต่ละแห่งมีลักษณะที่เหมือนกันบ้าง แตกต่างกันบ้างโดยจะขึ้นอยู่กับส่วนประกอบที่ประปนอยู่ในดินค่ะ นักเรียนลองสังเกตดินในบริเวณบ้านของตัวเองดูนะ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ดินที่เราเห็นกันเนี่ย เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งดินเกิดจากการผุพังและการสลายตัวของหินและแร่ธาตุต่างๆแล้วคลุกเคล้าเข้ากับซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยทับถมกันเป็นเวลานาน โดยจะมีน้ำและอากาศแทรกอยู่ตามช่องว่างของเม็ดดินนั่นเองค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ เหมือนที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ว่า ดินเกิดจากการสลายตัวผุพังของหินและแร่ต่างๆ จนมีขนาดเล็กการสลายตัวของหินและแร่ต่างๆ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆด้วยนะคะ เช่น สภาพอากาศ ลม ฝน แสงแดด กระแสน้ำ ธารน้ำแข็ง โดยจะทำให้เกิดการกร่อนพังทลาย และผุพัง อยู่กับที่จนกลายเป็นอนินทรีย์วัตถุค่ะ อนินทรีย์วัตถุ คือการผุพังสลายตัวของหินและแร่ ซึ่งเป็นวัตถุต้นกำเนิดของดินค่ะจากนั้นจึงผสมคลุกเคล้าเข้ากับซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย ผุพังจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ที่อยู่ภายในดิน จนเกิดเป็นดินในที่สุดนั่นเองค่ะ จุลินทรีย์ก็คือเป็นสิ่งที่มีชีวิตขนาดเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่น แบคทีเรีย รา ยีสต์ เป็นต้นค่ะต่อไปคุณครูมีคลิปวิดีโอกระบวนการเกิดดินมาให้นักเรียนดูกันค่ะ นักเรียนดูรูปภาพหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ประกอบไปด้วยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ นักเรียนรู้หรือไม่คะว่า ในดินที่นักเรียนเห็นกันอยู่เนี่ย มีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ โดยตามธรรมชาติแล้ว ดินทั่วไปจะมีส่วนประกอบ หรือมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่สี่ชนิดค่ะ ซึ่งในดินหนึ่งร้อยส่วนจะประกอบไปด้วย หนึ่ง อนินทรีย์วัตถุ มีทั้งหมดสี่สิบห้าส่วนค่ะ อนินทรีย์วัตถุเกิดจากการสลายตัวและผุพังของหิน และแร่ธาตุต่างๆ โดยเป็นแหล่งกำเนิดของธาตุอาหารของพืช และเป็นส่วนที่เกิดเป็นเนื้อดิน ซึ่งจะทำให้รากของพืชยึดเกาะได้ค่ะ สอง อินทรีย์วัตถุ ทั้งหมดห้าส่วน อินทรีย์วัตถุคือการเกิดการทับถมของซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย เรียกว่า ฮิวมัส โดยเป็นแหล่งกำเนิดธาตุอาหารของพืช และช่วยให้ดินอุ้มน้ำได้ดี และมีความร่วนซุยค่ะ สาม อากาศ แบ่งเป็น ยี่สิบห้า ส่วน อากาศจะแทรกอยู่ตามช่องว่างระหว่างเม็ดดินในส่วนที่ไม่มีน้ำ เรียกว่าความพรุนของดิน อากาศที่อยู่ในดินมีประโยชน์ เพราะทำให้รากดินสามารถชอนไชลงในดินเพื่อหาธาตุอาหารและน้ำใต้ดินได้ง่ายค่ะ สี่ น้ำ แบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า ส่วน น้ำมาจากน้ำฝนที่ตกลงบนผิวดิน หรือเป็นน้ำจากใต้ดินซึมขึ้นมา น้ำอยู่ในส่วนที่เป็นช่องว่างระหว่างเม็ดดิน ดินที่เหมาะต่อการปลูก จะมีน้ำประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้พืชดูดน้ำที่มีธาตุอาหารและละลายอยู่ไปใช้ได้ น้ำทำให้ดินมีความชุ่มชื้น และอ่อนนุ่มลง และยังช่วยให้รากของพืชชอนไชหาอาหารได้ง่ายค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าใต้พื้นดินของเรามีลักษณะเป็นอย่างไร เรามาดูกันค่ะ หากเราขุดดินลึกลงไปในดิน จะพบว่าดินในธรรมชาติมีหลายชั้น ซึ่งดินในแต่ละชั้นจะมีส่วนประกอบของดินที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ ดินชั้นบนสุดที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นะคะ เรียกว่าดินชั้นอินทรีย์หรือดินชั้นผิวดินค่ะ มีการสะสมของอินทรีย์วัตถุหรือฮิวมัสอยู่ในดินมากค่ะ ดินชั้นที่สองเรียกว่าดินชั้นบน มีอินทรีย์วัตถุที่สลายตัวแล้วผสมอยู่กับแร่ต่างๆในดิน ดินชั้นนี้มักจะมีสีดำค่ะ ดินชั้นที่สาม ดินชั้นชะล้าง จะมีสีอ่อน มีอินทรีย์วัตถุน้อยกว่าดินชั้นบน และมีเนื้อดินหยาบกว่าดินชั้นล่างค่ะ เม็ดดินจะมีขนาดใหญ่ค่ะ ดินชั้นที่สี่ ดินชั้นล่าง จะมีสีอ่อน มีสารอินทรีย์น้อยกว่าดินชั้นบน เนื้อดินละเอียด เม็ดดินมีขนาดเล็กค่ะ ดินชั้นที่ห้า ชั้นวัตถุต้นกำเนิดดิน เป็นชั้นที่สะสมหินและแร่ต่างๆ ที่กำลังเกิดการผุพังและสลายตัวอยู่ค่ะ และชั้นสุดท้าย ชั้นหิน เป็นชั้นหินแข็งที่ยังไม่เกิดการผุพังและการสลายตัวค่ะ ต่อไปมาดูคลิปวิดีโอเรื่องส่วนประกอบของดินไปดูกันเลยค่ะ
ดูวิดีโอจบไปแล้วนะคะ ต ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง โดยข้อแรกให้นักเรียนเขียนแผนภาพกระบวนการเกิดดินพร้อมระบายสีให้สวยงาม และข้อที่สองให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูก และกากบาทผิดหน้าข้อที่ผิดพร้อมแก้ไขข้อความให้ถูกต้องค่ะ และก็ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โดยข้อแรกนะคะ ให้ตารางมา ให้นักเรียนเติมข้อมูลเกี่ยวกับส่วนประกอบของดินให้สมบูรณ์ และข้อที่สอง ให้นักเรียนสังเกตภาพ และบันทึกข้อมูลลงในตารางนะคะ และแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายนะคะ คือหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยข้อสาม ให้นักเรียนเติมชนิดของดินลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับข้อความที่ให้มา และข้อที่สี่ ให้ดูภาพดินทั้งสองชนิด และบันทึกข้อมูล โดยบอกว่าชนิดของดินนี้คืออะไร ลักษณะของดิน พบเห็นดินชนิดนี้ได้ที่บริเวณไหน และการนำไปใช้ประโยชน์
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ